บ้านสวนน้องปริญมะปรางสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมยอดผักหวานป่าที่เราแต่งกิ่งไว้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังออกยอดสวยงามมากเลยค่ะ นี่คือยอดผักหวานป่านะคะ ยอดผักหวานป่าตามคันนาของบ้านสวนน้องปริญมะปรางค่ะ เช้าวันหยุดบรรยากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องนาเขียวขจี ตอนนี้เรากำลังทำนาข้าวทำนาปรังอยู่นะคะ แล้วก็จะพาทุกๆท่านมาเดินชมต้นผักหวานป่า ตามคันนาของเราค่ะ แต่งกิ่งไว้ประมาณเดือน เกือบเดือนแล้วนะคะกำลังแตกยอดสวยงามเลยค่ะ ท่านใดที่ติดตามรับชม คลิปของบ้านสวนน้องปริญมะปรางของสวนผักหวานป่าปริญมะปรางก็จะได้เห็นความ คืบหน้าของ การแต่งกิ่งแล้วก็การแตกยอดของผักหวานป่าเรานะคะ อยากให้ทุกๆท่านได้ปลูกผักหวานป่ากันค่ะ นอกจากจะเป็น พืชที่ ให้ประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการมีวิตามินต่างๆแล้ว ยังให้ความสุขทางใจนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างรายได้ให้กับเราด้วยค่ะ ผักหวานป่าของเราดูแลอย่างดีนะคะ ต้นไม่สูงมาก แล้วก็ เวลาแต่งกิ่งเราจะไม่เอาใบเขาออกทั้งหมดนะคะ จะเหลือใบไว้ให้เขาปรุงอาหาร เวลายอดเขา แตกออกมาใหม่เขาก็จะได้ยอดใหญ่ๆสวยๆค่ะ แต่ละยอดอวบอิ่มน่ารับประทานมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปทำเมนูไหนหรือทานสดก็ได้นะคะ ยอดผักหวานป่าของเรา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เราถ่ายให้เห็นนี่ก็คือ ต้นอายุประมาณ3ปีนะคะ จะย่างเข้าปีที่4ค่ะ ตาม คันนาของเรานี่มีประมาณ เกือบ200ต้นนะคะ รอบๆแปลงนาฝั่งนี้ อันนี้คือต้นเดียวที่เราถ่ายให้ทุกๆท่านได้ชมความสวยงามของยอดผักหวานป่านะคะ ช่วงนี้กำลังแตกยอด เดี๋ยวเราจะไปแหย่ไข่มดแดงเพื่อมาทำเมนู เกี่ยวกับไข่มดแดงแล้วก็ผักหวานป่าวัน นี้เราจะทำเมนูหมกผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงนะคะ เดี๋ยวเราพาชมความงามของยอดผักหวานป่าก่อนที่เราจะเก็บค่ะ เรามีสวยๆหลายต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยถ่ายคลิปแต่ละต้นสวยๆลงให้ทุกๆท่านได้ชม ความงามของยอดผักหวานป่าของเราค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สนใจแวะมาเยี่ยมชมสวนเราได้นะคะ บ้านสวนน้องปริญมะปราง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ